รับชมย้อนหลังด้วยนะครับ คลิปนี้ ตอนนี้ก็ ปัจจุบัน ถ้าดูย้อนหลังก็จะเป็นอดีตไปแล้ว ขณะนี้ฝนกำลังตกครับ ที่มหาสารคาม อำเภอพยัคฆ์ บรรยากาศมืดครึ้มมาก สงสัยจะตกแรงมากวันนี้ครับ เฮาก็สิได้ไปไต่อึ่งกันตั๊ว บัดนี้ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วก็ไปไต่อึ่ง อึ่งก็ออก เห็ดก็ออกครับ มื้อนี้ก็เท่าใดเมษา จำบ่ได้ 28 เมษาบ่ครับ 28 หรือ 29 คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ อีกบ่กี่มื้อก็เข้าเดือนพฤษภาแล้วครับ นี่ก็เป็นฝนสามฝนสี่แล้ว ฝนตกแล้ว ขณะนี้ยังไม่มีผู้ชมเข้ามารับชมนะครับ ถ้าผู้รับชมขอสัก 5 ไลค์ครับ วันนี้ขอสัก 5 ไลค์ แล้วก็ขอสักสองสามคอมเมนต์ครับ ก่อนจิตกนี่ลมบ่อย่างแฮงเลยนะครับ ว่ามืดฟ้ามัวดินมาเลย แล้วก็ต้นพร้าวนี่เอนไปเอนมา หลังคาสังกะสีก็ตีพึบๆ อยู่ หรือว่ามันพัดไปทางอื่นหมด เป็นตาถืกฝนบ่เนาะ มีถืกฝนส่ำนี้ โอ้ย ไผมาบิดรถยามนี้เนาะ โอ้ ฟ้าเหลี่ยมครับ ฟ้าเหลี่ยม เบิ่งหน่วยบักงิ้วนะครับ แต่กี้ก็เอาไปเฮ็ดยัดบักนุ่น เอ้ย ยัดบักนุ่น เฮ็ดบักนุ่น เฮ็ดเป็นหมอน สมัยนี้ก็ผ้าใยสังเคราะห์บ่มีแล้ว เอามายัด ก็ปล่อยทิ้งไปตามกาลเวลา ชนบทบ้านนอกเฮาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ฝนตกมาก็ไปหาไต่อึ่ง ฤดูกาลเปลี่ยนไปตาม หากินไปตามฤดูกาลครับ ตามไป ช่วงนี้ก็แหย่ไข่มดแดง เห็ดออก หาปลาวนเวียนกันไป เผาถ่าน สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับ พายุเข้าน่าจะเข้าฮอดวันที่ 1 วันที่ 2 นั่นมั้งครับ โอ้ เหมือนเสียงฟ้าเลยครับ เสียงท่อรถ โอ้ ขอบคุณครับ ตัวตึง ตัวตึง คันมาแฮงกว่านี้แล้วก็ตกฮอดจัก 2-3 ทุ่มนี่ เราก็ลงไปไต่อึ่งครับ ทางพุ้นก็สิเป็นป่าใหญ่โคกจิกครับ ถ้าเข้าไปเบิ่งในช่องผมก็จิถ่ายไว้อยู่ 4,000 ไร่พุ้นแหละ ผมถ่ายภาพมุมสูงไว้อยู่ บักอย่างใหญ่เลยทางพุ้น เป็นป่าเก็บเห็ดครับ ครอบคลุมไปหลายหมู่บ้านในอำเภอพยัคฆ์เนี่ยครับ ป่าเนี่ย ป่าทางพุ้น มันสิครอบคลุมไปสองสามตำบลพุ้นแหละ ไปจักหมู่บ้าน จำบ่ได้ครับ ฝนก็สาดแฮงมาแฮงแล้ว ลมมันแฮงครับ มันบ่เห็นเม็ด อันนี้ก็เป็นสีขาวๆ เป็นยากระเบื้องไว้ พอถึงระยะเวลาหนึ่งมันคลายโต มันดีดโต ช่างน่าจะขันน็อตแน่นโพด แล้วเวลามันคลายโตมันแน่นแล้วมันแตกครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ตัวตึงของอิหยังนี่ Free Fire แม่นบ่นี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวก็ถ้าค่ำ ถ้ามันยังตกต่อเนื่องอยู่ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปไต่อึ่งครับ เดี๋ยวไปไลฟ์สดไต่อึ่งกันเฮามื้อแลง มันฟ้าเหลี่ยมเนาะ อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ท่านตัวตึงอยู่ทางไหนเนาะครับ คอมเมนต์บอกผมได้เด้อ อยู่จังหวัดไหน อำเภอไหน หรือว่ามันพัดไปทางนั้นเป็นทางทิศเหนือครับ เอ้ย แม่นบ่ เออ ทิศเหนือ ทางพุ้นเป็นอำเภอปวกยาว อำเภอปวกยาวอยู่จังหวัดไหนครับผม ทางพุ้นนี่ของผมจะเป็นทิศตะวันออก ทิศตะวันตกอยู่ทางพุ้น ทางหลังผมเป็นทิศใต้ โอ้ย ฝนสาด ขอบคุณที่มารับชมครับ มาคุยกัน ขอบคุณหลายๆ ผมอยู่สารคามครับ สารคาม จังหวัดมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย คลิป ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าร้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันแค่นี้แหละ เดี๋ยวคันพ้ออึ่ง เอ้ย คันมันตกต่อเนื่อง เดี๋ยวจะพาไปไต่อึ่งกันครับ ช่วงนี้ก็ฟ้าเหลี่ยมคักโพด ย้าน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าแวะมารับชมครับ